กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Game line GL เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาเล่น เกมมาอยู่กับเกม Elastic Slap นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อเกมผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เอาง่ายๆเกมตบตูดนั่นเองครับเราไปดูกันเลยครับว่าเกมนี้จะซาดิสขนาดไหนมาดูกันเลยครับ นี่กดไป หมุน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 มือ นี่แน่ เอ้าทำไมเบาเนี่ย มา ฉันขอคืนโอ้โหหมุนหมุน เอาไหมเอาไหม ลองไปที่สีแดงไงดิ สีแดงนี่คือตบเบาแดงแรงเนี้ย ตบค่อนข้างเบา ตบไป27เลยเหรอเนี่ยไปที่สีเขียว นี่ใส่ไปเลย35ความแรง35นี่แน่เป็นไงล่ะแต่ถ้าเหมือนเบามาก หมุนหมุนมือนี่แน่ <laughs> ช้อนช้อนมีการช้อน เอา นี่แน่สลบแน่คราวนี้ ไปปิวไปเลย <laughs> โอ้โห ก้นค่อนข้างใหญ่ ตบให้ร้องเลยแบบนี้หมุนหมุนหมุนเป๊ะเป็นไงเป็นไง ทำงานทำงานโอ้หมุนกว้าง ลดไปแค่25ไม่กลัวหรอก เอา นี่39เลยเป็นไงหมุนหมุนหมุนเป๊ะ อีกครั้งมีน็อก อีกครั้งมีร้อง มาครั้งนี้แหละเธอต้องร้องแล้วล่ะ นี่แน่ แพ้ปิวไปเลย ฮ่าฮ่า มา เอา ลืมดูลดไป27โอ้โหหมุนหมุนหมุนไปโอ้โหเจ็บจังเลย มา นี่เอาไปความแรง63นี่แน่ เป็นไงล่ะ นี่ตบเบาจัง มานี้ นี่59ความแรงนี่เป็นไงล่ะอีกครั้งเดียวเธอ ขี้ไม่ได้แน่นอน เอ๊ะโอ้โห เจ็บอยู่นะ นี่ไปปิวไปเลย เป๊ะ เป็นไงล่ะ ขี้ไม่ได้ไปอีกหลายวันเลย โอเคครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน เพื่อนทุกคนอย่าลืมกด like กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบ ขอบพระคุณครับ